สามารถด้านการอ่านของเรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2568 นะคะสำหรับแนวทางที่ 3 ซึ่งจัดทำให้กับ โรงเรียนที่ ดำเนินการจัดสอบไม่ตรงกับตามที่วันที่สพฐเรากำหนดนะคะ โดยวันนี้นะคะ ท่านดร.ณัฐฐาพิธนูรองผู้อำนวยการสำนักทดสอบทางการศึกษาจะมาเป็นประธานในการเปิดการประชุม แล้วก็ชี้แจงถึงแนวทางดังกล่าวค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะศึกษาธิการจังหวัดนะคะและอาจจะหมายถึงหน่วยงานสังกัดอื่นๆนะคะที่วันนี้เลือกแนวทางที่3ซึ่งอาจจะมีเงื่อนไขความจำเป็นที่ไม่สามารถดำเนินการจัดสอบนะคะ RT/NT ได้ตามปฏิทินของสพฐนะคะดังนั้นนะคะเดี๋ยวเราอาจจะต้องชี้แจงแค่ตัวปฏิทินนะคะซึ่งเป็นกระบวนการทำงานหลักนะคะให้ท่านได้ทราบว่าสำหรับแนวทางที่3เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างไปจากแนวทางที่1และแนวทางที่2บ้างนะคะก็อย่างที่อาจารย์ศรีกัญญาแจ้งให้ทราบค่ะว่าเนื่องจากปีนี้เนี่ยเรามีการจัดรูปแบบนะคะการจัดการสอบนะคะเป็น3แนวทางด้วยกันนะคะตามที่เราได้มีการประกาศให้การจัดสอบ RT/NT เป็นไปด้วยความสมัครใจมาหลายปีแล้วและจากการลงพื้นที่ติดตามเนี่ยเราก็พบว่าการดำเนินการจัดสอบของหน่วยงานทั้งในสังกัดสพฐเองกับต่างสังกัดเนี่ยมีรูปแบบที่หลากหลายนะคะแต่ว่าจะสามารถแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆได้ก็คือกลุ่มแรกตัวศูนย์สอบเนี่ยสามารถที่จะจัดพิมพ์หรือบริหารจัดการให้สามารถจัดพิมพ์ตัวข้อสอบนะคะไปยังสนามสอบได้ทุกโรงเรียนกับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือศูนย์สอบไม่สามารถจัดพิมพ์ให้กับสนามสอบได้ทุกโรงเรียนนะคะอันนี้เป็น2แบบรูปแบบหลักๆนะคะปีนี้เรามีรูปแบบที่3ให้ในกรณีที่มีเหตุความจำเป็นจริงๆค่ะซึ่งอย่างที่แจ้งค่ะว่าในอนาคตรูปแบบที่3เนี่ยก็อาจจะไม่มีนะคะโดยเราจะให้ท่านนำข้อสอบที่อยู่ในแนวทางที่1กับแนวทางที่2อะค่ะหลังจากจัดสอบไปเผยแพร่ท่านนำไปใช้เพื่อการประเมินในโรงเรียนที่ไม่มีความพร้อมได้เลยแล้วก็ดำเนินการประมวลผลเองโดยที่อาจจะไม่ได้มีการให้บริการผ่านระบบ NT Access แล้วนะคะอันนี้แจ้งให้ท่านทราบนะคะค่ะเพราะว่าในกระบวนการสร้างข้อสอบคู่ขนานนะคะของสำนักเพื่อให้ได้ข้อสอบที่ได้มาตรฐานเทียบเคียงกันได้อย่างแท้จริงนะคะขออนุญาตนำสไลด์นะคะเพื่อที่จะมาพาท่านทบทวนนะคะวัตถุประสงค์รูปแบบการจัดสอบนะคะให้ท่านได้ทราบว่าแนวทางที่3เนี่ยมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับแนวทางที่1และแนวทางที่2อย่างไรนะคะ วันนี้นะคะที่เราจะพูดคุยกันนะคะก็คือตัววัตถุประสงค์ของการสอบนะคะอย่างที่ แจ้งว่าเมื่อการสมัครใจการสอบโดยสมัครใจเกิดขึ้นรูปแบบการบริหารจัดการสอบก็มีความหลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายๆโรงเรียนก็อาจจะเลือกกำหนดการที่สะดวกกับโรงเรียนนะคะไม่ได้เป็นการกำหนดการตามสพฐนะคะดังนั้นนะคะรูปแบบที่โรงเรียนไม่สามารถดำเนินการได้ตามกำหนดการสพฐเนี่ยเราก็จะถือว่าให้ท่านอิสระในการใช้ข้อสอบที่เผยแพร่ได้หลังจากกำหนดการปฏิทินของสพฐได้ตามอิสระนะคะอันนั้นคือจะเกิดขึ้นในปีงบประมาณหน้านะคะสำหรับงบประมาณนี้นะคะเราได้วางแผนเอาไว้ให้เกิดการประเมินใน3แนวทางด้วยกันทำให้เราสร้างข้อสอบคู่ขนานนะคะออกมาด้วยกัน3ฉบับนะคะแต่ในทุกฉบับยังคงมีวัตถุประสงค์เดียวกันคือนำผลการประเมิน RT/NT ไปใช้เพื่อการพัฒนาหรือเปรียบเทียบภายในสนามสอบเองนะคะไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เปรียบเทียบระหว่างสนามสอบหรือศูนย์สอบนะคะอันนี้ยังคงเป็นเป้าหมายเดิมในส่วนของโครงสร้างเครื่องมือต่างๆนะคะโครงสร้างแบบทดสอบนะคะกำหนดเวลาต่างๆนะคะเดี๋ยวในอีกประมาณไม่เกิน2อาทิตย์จะมีคู่มือนะคะส่งไปให้ท่านผ่านระบบ NT Access นะคะซึ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของการโครงสร้างของ Test Blueprint ต่างๆนะคะแต่ว่าอยากจะชี้แจงแบบนี้ค่ะโดยปกติแล้วปีที่ผ่านๆมาค่ะเราจะสร้างข้อสอบจำนวน 2-3 เท่าหรืออาจจะเป็น4เท่านะคะเพื่อให้สามารถสร้างแบบทดสอบฉบับคู่ขนานเอาไว้ใช้ได้ในกรณีแรกเลยค่ะเป็นกรณีที่มีศูนย์สอบกับสนามสอบสามารถดำเนินการได้ตามปฏิทินของสพฐกับอีกฉบับหนึ่งเอาไว้ในกรณีที่ไม่สามารถดำเนินการได้ตามปฏิทินของสพฐตั้งแต่บังคับสอบนะคะก็เรื่อยมาค่ะจนกระทั่งณปัจจุบันค่ะ ไม่มีการบังคับสอบแล้วนะคะแล้วนั่นก็ถือว่าเป็นอิสระนะคะของท่านที่จะดำเนินการจัดสอบหรือไม่ตามปฏิทินของสพฐค่ะในปีการศึกษานี้เราจึงวางแผนไว้ว่าสำหรับหน่วยงานหรือศูนย์สอบหรือสนามสอบใดที่ไม่สามารถดำเนินการตามปฏิทินได้สพฐเราจะมีฉบับคู่ขนานฉบับที่3ให้ท่านเป็นปีสุดท้ายนะคะในปีหน้าเราจะใช้แนวทางให้ท่านใช้ข้อสอบที่เราเผยแพร่นะคะของสพฐไปใช้ในการวัดและประเมินผลในระดับห้องเรียนต่อไปเพื่อการวินิจฉัยข้อบกพร่องและนำไปสู่การพัฒนาในระดับการประเมินระดับชั้นเรียนนะคะอันนี้แจ้งให้ท่านทราบล่วงหน้าด้วยนะคะทุกๆปีนะคะเราจะสร้างข้อสอบ3เท่านะคะตาม Test Blueprint เดียวกันแล้วก็ดำเนินการ try out กับกลุ่มตัวอย่างในระดับชั้นป .1 RT ป .3 NT นะคะต่างสังกัดทั่วประเทศดำเนินการหาคุณภาพบรรณาธิการกิจจนกระทั่งได้ค่าความยากง่ายนะคะค่าเฉลี่ยความแปรปรวนของแบบทดสอบได้ใกล้เคียงกันหลังจากนั้นก็จะแบ่งข้อสอบออกเป็นฉบับที่1แล้วก็ฉบับที่2ให้บริการกับสนามสอบนะคะที่ดำเนินการตามแนวทางที่1กับแนวทางที่2ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวทางที่3นะคะในปีนี้ เราสามารถประมวลผลนะคะ ในทุกแนวทางได้นะคะพร้อมกันหมดนะคะแต่ในปีหน้านะคะหากท่านเลือกแนวทางที่ไม่สามารถดำเนินการจัดสอบได้ตามปฏิทินท่านจะไม่ได้รับการประมวลผลนะคะในระบบ NT Access แล้วนะคะเราจะให้แต่บริการในตัวเครื่องมือเท่านั้นท่านนำตัวเครื่องมือไฟล์ต้นฉบับต่างๆนะคะไปให้กับสนามสอบที่ไม่พร้อมสอบตามกำหนดปฏิทินได้เลยสำหรับปีการศึกษาต่อไปค่ะ ในปีนี้นะคะเรามีจุดเน้นค่ะเพื่อที่จะให้เด็กได้มีกระบวนการอ่านในการเรียนรู้ได้หลากหลายกลุ่มวิชานะคะแต่จุดเน้นปีนี้คือเด็กสามารถที่จะใช้กระบวนการอ่านเพื่อที่จะเรียนรู้ในบทอ่านหรือสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองค่ะได้มากน้อยแค่ไหนทำให้ตัว NT นะคะข้อสอบปรนัยเฉพาะด้านภาษาไทยนะคะมีสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง 10% ของข้อสอบทั้งหมดนะคะและข้อสอบภาษาไทยที่เป็นข้อสอบอัตนัยก็จะมีสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง 50% ของข้อสอบทั้งหมดนะคะในทุกๆฉบับก็จะมีเหมือนกันหมดเช่นนี้ทั้ง3แนวทางค่ะ ในปีนี้นะคะ เรามีศูนย์สอบที่เพิ่มมากขึ้นก็คืออุดมศึกษาหรืออวนะคะโรงเรียนในสังกัดอวทุกแห่งจะเป็นศูนย์สอบแล้วก็สนามสอบด้วยตัวของเขาเองทั้งหมดนะคะ นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะสำหรับแนวทางที่3ดิฉันขออนุญาตดูที่ปฏิทินเป็นสำคัญนะคะ สิ่งที่ท่านจะต่างไปจากเพื่อนก็คือวันสอบถูกต้องไหมคะนอกนั้นไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อมูลมาตั้งแต่ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่4นะคะขั้นตอนของการประชุมนะคะชี้แจงศูนย์สอบนะคะ สำหรับต่างสังกัดนะคะเราเจอกันวันนี้นะคะ วันจันทร์นะคะ ท่าน เปลี่ยนแปลงไหมนะคะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงยังคงยืนยันแนวทางที่1นะคะเราก็จะรับข้อมูลของท่านล่าสุดที่ส่งมาให้เราหากท่านประสงค์จะเปลี่ยนแปลงเข้าสู่แนวทางที่2ต้องไม่เกิน17พฤศจิกายน 2568 นะคะท่านสามารถแจ้งความประสงค์เปลี่ยนแปลงมาใหม่ได้ว่าตอนนี้ท่านขอกลับไปแนวทางที่2แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับท่านในการพิจารณาตามความเหมาะสมค่ะแต่เราจะปิดรับนะคะการขอใช้ข้อสอบในแต่ละแนวทางนะคะในวันที่17กันยายนค่ะไม่ว่าท่านจะเลือกแนวทางใดนะคะศูนย์สอบจะต้องนำเข้าสถานศึกษา11แห่ง12แห่งก็แล้วแต่นะคะผ่านระบบ NT Access นะคะในช่วงวันที่ 10-16 พฤศจิกายนนะคะโดยนะคะท่านอยู่ภาคใต้นะคะท่านก็ในสถานศึกษาศูนย์สอบนำเข้าสถานศึกษาและสถานศึกษานำเข้าข้อมูลนักเรียนนะคะในวันที่ 8-14 ธันวาคมสำหรับภาคใต้ค่ะ 17-23 พฤศจิกายนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะภาคเหนือ 24-30 พฤศจิกายนแล้วก็ภาคกลาง 1-7 ธันวาคมค่ะขอให้ท่านนำเข้าแจ้งสถานศึกษาหรือสนามสอบของท่านในการยืนยันข้อมูลการนำเข้าไม่เกิน กำหนดตารางเวลาที่เราแบ่งไว้ตามภูมิภาคนะคะเพื่อให้ระบบมีความโฟลในการเข้าใช้งานได้อย่างต่อเนื่องค่ะหลังจากนั้นศูนย์สอบยืนยันข้อมูลนักเรียนวันที่ 22 ธันวาคมนะคะแต่สำหรับแนวทางที่ 3 ซึ่งไม่สามารถสอบได้พร้อมรุ่นค่ะท่านจะได้รับไฟล์ต้นฉบับข้อสอบของฉบับที่ 3 ช้ากว่าเพื่อนนะคะโดยวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะท่านจะรับไฟล์ต้นฉบับนะคะส่วนศูนย์สอบเนี่ยจะดำเนินการจัดสอบช่วงไหนก็ได้ตามที่สนามสอบนะคะสะดวกนะคะก็ขอให้เป็นวันเดียวกันนะคะทั้งศูนย์สอบนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะจะเลือกวันที่ 17 จนถึง 23 กุมภาพันธ์ได้เท่านี้นะคะเพราะว่า เราจะดำเนินการนะคะจัดส่งไฟล์เฉลยสถานศึกษานำเข้าข้อมูลและประกาศผลพร้อมกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะสำหรับแนวทางที่ 3 หากท่านดำเนินการล่าช้ากว่ากำหนดเวลาก็คือศูนย์สอบยืนยันการนำเข้าข้อมูลไม่ทัน 25 กุมภานะคะท่านจะได้รับการประมวลช้านะคะกว่าในแนวทางที่ 1 แล้วก็แนวทางที่ 2 ค่ะดังนั้นขอให้ท่านนะคะดูปฏิทินวางแผนการทำงานนะคะเพื่อให้ท่านสามารถได้รับการประมวลรายงานผลทุกฉบับไม่ว่าเป็นระดับสังกัดนะคะระดับศูนย์สอบหรือว่าสนามสอบได้พร้อมกันกับแนวทางที่ 1 กับแนวทางที่ 2 และประกาศผลพร้อมกับทุกๆแนวทางในวันที่ 25 มีนาคม 2569 นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเราจะให้คู่มือของท่านนะคะหลังจากนี้ประมาณอีก2อาทิตย์ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้สอบพร้อมเพื่อนนะคะแต่ว่ามาตรฐานมาตรการในการดำเนินการจัดสอบก็ขอให้ศูนย์สอบดำเนินการกำกับให้กับสนามสอบสามารถดำเนินการได้อย่างยุติธรรมโปร่งใสนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการประชุมชี้แจงกำกับติดตามเก็บไฟล์ข้อมูลรักษาชั้นความลับประสานความร่วมมือดำเนินการจัดสอบกำกับรายงานผลนะคะแล้วก็การสนับสนุนผลการประเมินนำไปใช้สู่การพัฒนาผู้เรียนรายบุคคลค่ะท่านยังคงมีความจำเป็นนะคะจะต้องแต่งตั้งคณะกรรมการควบคุมการดำเนินงานนะคะให้เหมาะสมตามหลักของความยุติธรรมและโปร่งใสและการมีส่วนร่วมค่ะยังคงจะต้องมีความจำเป็นในการที่จะ จัดห้องสอบตามความเหมาะสมแต่ให้คำนึงถึงการมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการทำข้อสอบให้เด็กเกิดสมาธินะคะแล้วก็สามารถที่จะลด การรบกวนด้วย ปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะการดำเนินการจัดสอบ RT การอ่านออกเสียงเรามีคู่มือไว้ให้นะคะก็ขอให้ท่านชี้แจงกับหน่วยงานภายใต้สังกัดของท่านทุกสนามสอบให้ดำเนินการตามที่มาตรการของในคู่มือที่เรากำหนดไว้ให้ทุกประการนะคะในส่วนนี้ท่านสามารถที่จะศึกษาข้อมูลได้นะคะในเอกสารต่างๆว่าเรามีอะไรให้ท่านดาวน์โหลดได้บ้างนะคะในส่วนที่3เนี่ยค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นมากๆเลยนะคะเพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะ จะไม่มีการกำกับติดตามไม่มีปฏิทินการกำกับติดตามจากหน่วยงานกลางด้วยนะคะเราไม่สามารถเข้าไป ร่วมการมีส่วนร่วมในการกำกับติดตามมาตรการในการดำเนินการจัดสอบของท่านได้ท่านก็พิจารณาตามความเหมาะสมได้เลยค่ะแต่สิ่งที่ท่านจะต้องดำเนินการเลยนะคะไม่ว่าจะแนวทางไหนก็แล้วแต่ศูนย์สอบนะคะจะต้องส่งข้อสอบให้สนามสอบให้ตรงกับวันที่สนามสอบนั้นจัดสอบยังคงเป็นชั้นความลับเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเราต้องการข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดนะคะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเพื่อการนำไปสู่การพัฒนานะคะ และเมื่อสนามสอบดำเนินการสอบเสร็จแล้วนะคะเอกสารที่อยู่ในสไลด์นะคะทั้ง 7-8 รายการนี้จะต้องกลับคืนเข้าสู่ศูนย์สอบเหมือนเดิมนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งนะคะทุกอย่างดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วไม่มีการขอดูเอกสารประกอบการจัดสอบใดๆนะคะก็ขึ้นอยู่กับมาตรการในการจัดเก็บรักษาเอกสารเหล่านั้นว่าจะเป็นไปในทิศทางใดค่ะแต่ขอให้ศูนย์สอบเก็บไว้ไม่น้อยกว่า1ปีการศึกษานะคะ นอกนั้นท่านก็ดำเนินการพิจารณาตามความเหมาะสมได้เลยค่ะสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ RT นะคะปีนี้นะคะจะไม่มี เด็กที่มีความต้องการพิเศษที่เป็นความบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะจะมีแค่8ประเภทเท่านั้นนะคะใน8ประเภทนี้ต้องมีใบรับรองแพทย์มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้พิการนะคะเนื่องจากว่าท่านยังใช้ระบบ NT Access ของเราในการประมวลผลอยู่นะคะดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ท่านจะต้องตรวจสอบการยืนยันข้อมูลเด็กที่มีความต้องการพิเศษจากเอกสารของหน่วยงานราชการนะคะจากสนามสอบทุกท่านเช่นเดิมค่ะเพราะว่าหากขาดตกบกพร่องไปเช่นใดนะคะผลการประมวลนะคะก็อาจจะผิดพลาดได้อันนี้ขอให้ท่านระมัดระวังค่ะในส่วนของ NT นะคะกำหนดการของท่านก็จะช้ากว่าเพื่อนนะคะในส่วนของการจัดส่งไฟล์ต้นฉบับค่ะเราจะจัดส่งไฟล์ต้นฉบับ NT ของท่านนะคะในวันที่2มีนาคมหลังจากนั้นค่ะศูนย์สอบก็พิจารณาดูว่าโรงเรียนนะคะดำเนินการจัดสอบวันไหนก็ให้ส่งนะคะไปถึงตัวสนามสอบให้สามารถสำเนาได้ทันนะคะแล้วมีการกำกับดูแลไม่ให้ตัวข้อสอบถึงมือผู้สอบก่อนวันที่สอบนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของศูนย์สอบในการกำกับติดตามนะคะให้การสอบมีความยุติธรรมโปร่งใสค่ะ แต่เราจะจัดส่งไฟล์ต้นฉบับให้ท่านวันที่2มีนานะคะส่วนท่านจะจัดส่งให้สนามสอบวันไหนขอความกรุณาจัดส่งในลักษณะเดียวกันกับแนวทางที่1และแนวทางที่2คือเมื่อผ่านไปแล้ว30นาทีท่านค่อยจัดส่งไฟล์เฉลยให้กับสนามสอบนะคะ สนามสอบดำเนินการนะคะนำเข้าผลการประเมินนะคะ ไม่เกิน 9 มีนาคม คือตั้งแต่วันที่ 3 สอบนะคะ วันสุดท้ายใช่ไหมคะ สอบวันที่ 3 สมมุติเนาะว่าสนามสอบสอบวันที่ 3 แปลว่าวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 เขามีเวลาในการที่จะนำเข้าข้อมูลผ่านระบบ NT Access แต่ท่านต้องระวังนะคะ วันที่ 9 มีนาคมเป็นวันสุดท้ายของการจัดสอบ และจะต้องนำเข้าผลการประเมินและกดยืนยันให้ทันในวันที่ 9 ดังนั้นให้ดีนะคะ ไม่ควรนะคะที่จะดำเนินการจัดสอบในวันที่ 9 ระวังว่าจะสถานศึกษาจะประมวลผลไม่ทันตามกำหนดเวลา ศูนย์สอบควรที่จะดำเนินการนะคะบอกสนามสอบนะคะให้ระมัดระวังในการนำเข้าผลการประเมิน เพราะวันสุดท้ายคือวันที่ 9 มีนาคมนั่นเองนะคะ พอสถานศึกษาหรือสนามสอบนะคะ กดนำเข้ายืนยันข้อมูลในวันที่ 9 มีนานะคะ ตัวท่านเองหรือศูนย์สอบมีเวลาตรวจสอบนะคะ เพียง 2 วันเท่านั้นก็คือวันที่ 11 มีนาคม ท่านจะต้องยืนยันข้อมูลผ่านระบบ NT Access นะคะ และเพื่อให้ทุกแนวทางสามารถประกาศผลได้พร้อมกันในวันที่ 9 เมษายน ดังนั้น การวางแผนการดำเนินงานของแนวทางที่ 3 เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความกระชั้นนิดนึงนะคะ ไม่มากค่ะ แต่แค่ระวังในการเลือกวันดำเนินการสอบคือ 9 มีนา นะคะ แนะนำว่าไม่ควรที่จะเสร็จสิ้นนะคะ ภายในวันที่ 3 ที่ 4 เพื่อให้ทั้งตัวสถานศึกษามีเวลานำเข้ายืนยันข้อมูลผลการประเมิน และมีเวลาให้ท่านที่เป็นศูนย์สอบในการตรวจสอบและยืนยันการนำเข้าผลการประเมินในวันที่ 11 มีนา 69 ด้วยนะคะ อันนี้คือข้อควรระวังสำหรับแนวทางที่ 3 นะคะ ในส่วนของสนามสอบที่ ในส่วนของกำหนดการเวลานะคะ มาตรการต่างๆค่ะ เป็นแบบเดียวกันกับ RT นะคะ ยกเว้นผังเท่านั้นเองค่ะ ที่ในสำหรับ NT แล้ว 1 ห้องสอบควรที่จะมีจำนวนนักเรียน 30 คนต่อ 1 ห้อง โดยอนุโลมให้ห้องสุดท้ายไม่เกิน 35 คนนะคะ แต่ในแนวทางที่ 2 กับแนวทางที่ 3 เนี่ย อันนี้เป็นเพียงไกด์ไลน์เท่านั้น ท่านสามารถดำเนินการได้ตามความเหมาะสมนะคะ รวมถึงกรรมการคุมสอบด้วยนะคะ ท่านอาจจะใช้ภายในภายนอกสถานศึกษาหรือต่างชั้นกันได้นะคะ ขึ้นอยู่ความเหมาะสมค่ะ แต่ว่ายังไงซะกรรมการตรวจให้คะแนนขอให้เป็นบุคคลที่รับผิดชอบสาระการเรียนรู้นะคะ ภาษาไทยคณิตศาสตร์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าการตรวจให้คะแนนในข้อสอบอัตนัยนะคะ จะมีทั้งเขียนบรรยายนะคะ จะมีทั้งการโจทย์นะคะ การเขียนโจทย์ปัญหานะคะต่างๆนะคะ ซึ่งจะต้องใช้รูบิกในการตรวจข้อสอบ จะต้องเป็นผู้ที่มีความเข้าใจในการใช้รูบิกเพื่อให้คะแนนได้อย่างถูกต้องและยุติธรรมที่สุดนะคะ ส่วนศูนย์สอบจะดำเนินการส่งไฟล์นะคะ ไปให้ สถานศึกษาหรือว่าศูนย์สอบเองจัดพิมพ์อันนี้ขึ้นอยู่กับท่านตามความเหมาะสม ซึ่งตามกำหนดเวลาปฏิทินเราจะส่งผ่านระบบ NT Access นะคะ ท่านจะได้รับช้ากว่าเพื่อนนะคะ และท่านไม่ต้องไปรับข้อสอบแนวทางที่ 1 กับแนวทางที่ 2 อะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าถึงอย่างไรท่านข้อสอบของท่านเนี่ยค่ะก็จะไม่เหมือนแนวทางที่ 1 กับแนวทางที่ 2 อยู่แล้วนะคะ ปีนี้เราจะได้ท่านจะได้ไม่เหมือนกันสักแนวทางเลยนะคะ ในส่วนของศูนย์สอบค่ะ ก็ดำเนินการตามชั้นความลับตามมาตรการทุกอย่างนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะเลือกแนวทางที่ 3 สอบไม่พร้อมกับกำหนดการสพฐก็ตามนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไฟล์ต้นฉบับค่ะ ในเมื่อข้อสอบเป็นข้อสอบที่เป็นลิขสิทธิ์ของสพฐนะคะ แล้วก็เป็นข้อสอบที่ยังดำเนินการอยู่ในชั้นความลับ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังตั้งรหัสไฟล์ซะหน่อยนะคะ ให้มั่นใจได้ว่าข้อสอบในแนวทางที่ 3 นั้นไม่หลุดรั่วไปถึงตัวนักเรียนหรือว่าบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วแนวทางที่ 3 นี้ก็ยังเป็นแนวทางที่ดำเนินการตามเอกสารชั้นความลับของทางราชการอยู่นะคะ เมื่อดำเนินการสอบเสร็จแล้วส่งยืนยันคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารใน 9 รายการนะคะที่อยู่บนหน้าจอนี้นะคะ ขอให้นำกลับคืนสู่สนามสอบ เช่นเดียวกับ RT นะคะ เก็บไว้นะคะอย่างน้อย 1 ปีการศึกษา ไม่มีการขอดูเอกสารใดๆของเอกสารประกอบการสอบนะคะ ท่านก็สามารถดำเนินการนะคะ ตัดสินใจพิจารณาจัดเก็บหรือทำลายเอกสารต่างๆนั้นนะคะ ตามความเหมาะสมได้เลยค่ะสำหรับ NT นะคะ ความบกพร่องทางการเรียนรู้ ก็สามารถที่จะวินิจฉัยได้แล้วนะคะ ดังนั้นผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษสำหรับ NT จะมีทั้งหมด 9 ประเภทด้วยกันนะคะ ใน 9 ประเภทนี้จะต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้พิการ แล้วก็รายชื่อเด็กพิเศษชั้นป.3 ในระบบเซตนะคะ ซึ่งสนามสอบนะคะ หากเขามีเด็กที่อยู่ในกลุ่มความบกพร่องนี้ ก็จะมีเอกสารต่างๆ เหล่านี้ติดตัวมาด้วยอยู่แล้ว สนามสอบก็จะส่งไปให้ศูนย์สอบนะคะ เพื่อที่เป็นการยืนยันตรวจสอบซ้ำอีกทีในระบบนะคะ หากพบว่าเด็กคนใดที่สนามสอบนะคะ ระบุว่ามีความบกพร่องนะคะ ทางการเรียนรู้ แต่ไม่มีเอกสารศูนย์สอบสามารถติ๊กออกให้เป็นเด็กปกติได้เลยนะคะ ในส่วนของการบริหารจัดการข้อมูลนะคะ การบริหารการจัดสอบในปีนี้ค่ะ เราจะมีการพูดคุยกับท่านเป็นระยะระยะนะคะ ตามกระบวนการทำงานของปฏิทินค่ะ ท่านสามารถสแกนลิงก์ซูมนะคะ ที่ตรงกับความต้องการของท่านในการขอคำปรึกษาหรือการได้รับการช่วยเหลือนะคะ ด้วยรูปแบบการประชุมออนไลน์นะคะ ทั้ง 5 ขั้นตอนได้นะคะ โดยวันจันทร์ที่จะถึงนี้ในช่วงเช้านะคะ 10 พฤศจิกายนนะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงการเข้าใช้งานระบบ NT Assess ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะนำเข้าข้อมูลนักเรียน การนำเข้าข้อมูลนักเรียนนะคะ ที่ท่านอาจจะลืมไปแล้วนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ยังไม่เข้าใจในปีที่แล้ว ปีนี้เราลองมาพูดคุยกันนะคะ ครั้งที่ 2 เราเจอกันวันที่ 25 พฤศจิกายนในการติดตามตรวจสอบแล้วก็ยืนยันข้อมูลนะคะ ท่านเป็นศูนย์สอบนะคะ ท่านจะดูได้ยังไงว่าสถานศึกษายืนยันข้อมูลมาแล้ว ตัวท่านจะยืนยันข้อมูลได้เลยไหมหรืออะไรอย่างไร ปุ่มไหน แบบไหนนะคะ เจอกัน 25 พฤศจิกายนค่ะ ในส่วนของการบริหารการจัดสอบเอกสารประกอบการจัดสอบนะคะ การจัดผังข้อสอบอะไรต่างๆ ท่านจะได้เตรียมการไว้ก่อนที่จะได้รับเอกสารนะคะ คณะกรรมการต่างๆนะคะ การเก็บรักษาต่างๆ เรามาพูดคุยกันอีกทีในวันที่ 8 ธันวาคมค่ะ และการเอกสารประกอบการจัดสอบว่ามีอะไรบ้าง เอกสารนั้นมีเป้าหมายวัตถุประสงค์อะไรติดไว้ตรงไหนนะคะ มีอะไรเก็บได้ มีอะไรทำลายได้ มีอะไรที่จะต้องส่งมาที่สนามสอบก็เราคุยกันในครั้งที่ 4 22 ธันวาคม 68 ค่ะ และสุดท้ายค่ะ วันที่ 19 มกราคม 2569 ในเรื่องของการนำเข้าคะแนนนะคะ ท่านมีเวลาในการพูดคุยกับเราวันที่ 19 มกราคม เพื่อให้ท่านสามารถยืนยันข้อมูลได้อีกเป็นเดือนเลยนะคะ กว่าที่ท่านจะยืนยันข้อมูลในวันที่ประมาณกุมภามีนานู่นเลยนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในกระบวนการ 5 ขั้นตอนของการประชุมผ่านซูมเนี่ยจะทำให้ท่านสามารถใช้ หรือว่าบริหารจัดการสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และหากใน 5 ขั้นตอนนี้ยังไม่พอเราอาจจะเสริมในการประชุมที่เป็นสับเซตย่อยๆของประเด็นหลักๆได้นะคะ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีในการประชุมแต่ละระยะระยะนะคะ ก่อนไปถึงขั้น Q&A ซึ่งท่านอาจจะแบบเปลี่ยนใจทันไหมนะคะ หรืออย่างไรดี เดี๋ยวเราพูดคุยกันตอนท้ายนะคะ ต่อจากนี้ไปจะเป็นในเรื่องของตัวระบบ NT Access นะคะคร่าวๆให้ท่านได้ทบทวนความรู้นะคะ ก่อนที่เราจะไปคุยกันในรายละเอียดของวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน โดยอาจารย์ศรีกัญญานะคะ จะมาพูดคุยนะคะ ปูพื้นฐานให้ท่านทราบถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันใหญ่ๆของระบบ NT Access ค่ะ ก็เชิญค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านดรณัฐฐาเพชรโนเป็นอย่างสูงนะคะ